พุทโธพุทโธพุทโธไปด้วยแล้วก็รู้จิตใจตัวเองอ่ะเป็นเครื่องรู้ไว้แล้วก็รู้จิตรู้จิตใจรู้สึกตัวอยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธแล้วก็รู้เห็นจิตสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่ารู้สักรู้ไม่ติดไป แต่มันวนเวียนเห็นเป็นวังวน คือการปฏิบัติเวียนวน แปลกจริงๆเลยวิธีปฏิบัติถูกต้องแต่ใจเป็นโลกมองเห็นการปฏิบัติวนเวียนเป็นเขาวงกตปฏิบัติอยู่ในเขาวงกตคือมันมันวนอยู่ในโลกคือมันมันก็รู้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 แต่ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยวาง รู้ทุกอย่างยึดถือทุกอย่างตอนนี้มันเหมือนกับว่ายึดถือทุกอย่างลาภยศทรัพย์สินเงินทองยึดพ่อแม่พี่น้องยึดตนเองมันเลยยึดหมดทุกอย่างอ่ะ แต่รู้รู้รู้แต่มันอยู่ในท่ามกลางของความยึดนี่นะคือปัญหาที่ยากที่สุด เพราะว่า มันรู้อยู่ในท่ามกลางความมี คือ งานนี่ก็คือต้องทำอยู่แล้วแหละปกติเนี่ย แต่หมายถึงว่าพระนิพพานเนี่ย คือที่สุดของชีวิต แต่งานเนี่ยก็คือต้องมาทำอยู่แล้วแหละเพราะว่าต้องทำงานเลี้ยงชีพ แต่พระนิพพานเนี่ยคือที่สุดของชีวิตอ่ะ มันจะต้องกลับไปต้องเดินจงกรมอย่างเดียว ไม่เกาะเกี่ยวข้องแวะวุ่นวายกับใครมากเดินจงกรมรู้สึกตัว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  แล้วก็มีพระนิพพานเนี่ยอยู่ในใจส่วนงานเนี่ยก็ทำเพื่อเลี้ยงชีพแต่การปฏิบัตินั่นนะทำทั้งวันทั้งคืนขอให้ใช้ชีวิตอย่างนิพพานคือปฏิบัติให้มากเดินจงกรมให้มาก อย่าเอาใจไปเกาะเกี่ยวพัวพัน พอเราปฏิบัติในท่ามกลางความยึดถือเนี่ย มันเลยกลายเป็นว่าเราก็ปฏิบัติไปแต่ก็ยึดถืออยู่อย่างเงี้ย มีการปฏิบัติธรรมอยู่แต่มีความเป็นอยู่อย่างโลกคือใจก็เป็นโลกจริงๆ ฆราวาสมันยากกว่าพระตรงนี้เนี่ยมันพระท่านหมดสิ้นแล้วทุกอย่าง ท่านสละออกหมดแล้วทุกอย่างเป็นผู้สละเรือนแล้วออกจากเรือนแล้วแล้วไม่เอาอะไรอีกไม่สั่งสมอะไรอีกมุ่งสู่มรรคผลนิพพานอย่างเดียวอันนั้นนะท่านเลยง่าย แต่ของเราเนี่ยมันเป็นฆราวาสปฏิบัติในท่ามกลางความมีหมดมีพ่อแม่พี่น้องไม่มีครอบครัวก็มีพ่อแม่พี่น้อง มีตำแหน่งลาภยศมีสมบัติสถาน มีทรัพย์สินเงินทอง มีร่างกายที่ต้องแต่งตัวให้สวยงามเพราะต้องมาทำงานจะต้องดูแลรักษาร่างกายผิวพรรณหน้าตาผมเผ้า ตรงเนี้ยถ้าเราเนี่ย ไม่ได้พิจารณาให้ดีมันนิดเดียวระหว่าง มียึดถือสิ่งที่มีกับมีแล้วไม่ยึดถือสิ่งที่มีการที่เราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการแต่งเนื้อแต่งตัวเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอาหารที่อยู่อาศัย การที่มีพ่อแม่พี่น้องทั้งหมดเนี่ย อันเนี้ย มันมีเพราะความจำเป็นของชีวิตที่มันมีแล้ว แต่ไม่ใช่ว่า เราใช้มันไปมีมันไปเนี่ยแล้วเราก็อยู่กับมันอย่างเราลืมเลย เราลืมเลยว่าการแต่งตัวนี่ก็เพียงแต่ว่าเราแต่งตัวต้องเพราะมีความจำเป็นต้องมาทำงาน แต่ไม่ได้หลงกับการแต่งตัว เสื้อผ้าที่เราใส่ก็เราใส่เพื่อเหมาะสมกับกาลเทศะให้มันดูดีแต่ไม่ใช่หลงกับการแต่งตัว กินข้าวเราก็กินข้าวเพื่อให้มีร่างกายแข็งแรงพอที่จะบรรลุนิพพานได้ในภพชาติปัจจุบันไม่ใช่ว่าเพื่อ ความเพลิดเพลินเจริญใจ ที่มีทั้งหมดเนี่ยเราไม่ได้พิจารณาเลย เราเป็นอยู่ใช้ไปโดยที่เพลิดเพลินเจริญใจ การอยู่กับพี่ก็เพราะว่ามันมีกันมาแล้วก็ต้องดูแลกัน แต่เราอยู่กันแบบเป็นพี่น้องจริงๆแบบยึดถือกันจริงๆ พุทธเจ้าจึงตรัสว่าเมื่อใดเนี่ยใช้ของทุกชนิดแล้วไม่พิจารณาอาบัติ ถือว่าเพลิดเพลิน ต้องพิจารณาว่าสิ่งนี้เพื่อความจำเป็นเท่านั้นเอง เพื่ออาศัยชั่วคราวจนกว่าลุกนิพพานไปแล้วก็ดับขันธ์ไปนิพพานสองหนนิพพานเมื่อสิ้นกิเลสเรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพานและนิพพานอีกหนคืออนุปาทิเสสนิพพานตอนแรกเนี่ยมันสิ้นสังขารปรุงแต่งคือใจเราปรุงแต่งยึดถือเกาะเกี่ยวพัวพันเนี่ยมันสิ้นไปหนหนึ่งเรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพานตอนมีชีวิตอยู่แล้วก็ตอนถึงแก่ความตายอีกหนหนึ่งคือมันสิ้นจิตปรุงแต่งแล้วก็สิ้นกายที่ปรุงแต่งคือขันธ์ห้าด้วยก็ดับไปเรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพานถึงซึ่งปรินิพพานดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ มันของทุกอย่างที่เรามีเรากินเราใช้ทั้งหมดเนี่ยเราอย่าลืมพิจารณาว่า เรามีมันเนี่ย เพื่ออาศัยที่จะบรรลุนิพพานในปัจจุบันเราทำงานก็เพื่อให้มีรายได้มาใช้ชีวิตพอเพียงที่จะบรรลุนิพพานได้ในปัจจุบัน แต่ถ้าเราลืมพิจารณาเราก็เป็นมันเลยอ่ะเราไปใช้มันอยู่กับมันใช้สิ่งนั้นว่าเพลิดเพลินไปกับสิ่งที่เราใช้ทำงานแล้วก็เพลิดเพลินกับงานเพลิดเพลินกับลาภยศตำแหน่ง เพลิดเพลินกับ ญาติพี่น้อง แล้วก็เพลิดเพลินกับสมบัติพัสถานเราเลยกลายเป็นคนหลงเราถึงบอกว่า เราปฏิบัติขยันมากเลย แต่เราไม่ได้พิจารณาเหล่านี้เลยเราปฏิบัติอยู่ในท่ามกลางความมีที่เรายึดถือ เดินทางแบบนี้คือวิธีปฏิบัติถูกพุทโธพุทโธพุทโธแล้วรู้เห็นจิตทุกอย่างตามความเป็นจริงมีสติตื่นอยู่ไม่หลง แต่มันท่ามกลางอ่ะปฏิบัติอยู่ในท่ามกลางความยึดถือ วนอยู่ในเลขหนึ่งไทยไม่ออกไป ปฏิบัตินานเท่าไหร่มันก็วนอยู่เนี้ยอยู่ในเลขหนึ่งไทยไม่ออกไปแต่ในการปฏิบัติของเธอเนี่ย ปฏิบัติเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ใจเธอเนี่ย ได้พิจารณาอย่างที่ผมบอกทุกอย่างที่มีอยู่เพียงเพื่ออาศัยที่จะบรรลุนิพพานเท่านั้นถ้าอย่างเงี้ยวางวนอยู่ในเลขหนึ่งหรือในเขาวงกตเนี่ยมันสลายเลย มันก็เหลืออยู่ทางเดียวคือทางที่เดินขึ้นสู่พระนิพพาน มันจึงอยู่ที่ใจ ไม่ได้อยู่ที่วิธีปฏิบัติวิธีปฏิบัติถูกต้องแล้วแต่ถ้าใจไม่ปล่อยวางก็ไม่ใช่อีก ต้องทั้งวิธีปฏิบัติถูกต้องด้วยใจก็ปล่อยวางด้วยแม้แต่เราปฏิบัติดีใจเราไม่พิจารณาเพื่อความปล่อยวางอยู่เรื่อยๆแล้วมันอาจโอกาสพลาดได้ จะต้องไม่ประมาท นั้นใช้ชีวิตทุกอย่างไม่ประมาท ถึงจะรอดปลอดภัย จำไว้นะผมไม่อยู่ต้องจำคำสอนไว้